สวัสดีครับ ผมต้น ผมเป็นคนที่ชอบเล่นดนตรีไทยตั้งแต่ยังเด็ก และมีความฝันอยากจะเป็นนักดนตรีมืออาชีพ ผมอาศัยอยู่ในชุมชนหัวตะเข้ เมื่อหลายปีก่อน เกิดโรคระบาดโควิด-19 ทำให้ชุมชนของผม เงียบเหงา และไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านเหมือนแต่ก่อน และต่อไปนี้คือเรื่องราวของผมเองครับ เรื่องราวมีอยู่ว่า ผมนั่งซ้อมดนตรีอยู่ มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านมา ตอนนั้นผมนั่งซ้อมดนตรีอยู่ มันเป็นความรู้สึกแบบบังเอิญของผมจริงๆนะครับ ที่ได้สบตาเธอ และรู้สึกแอบชอบเธอตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอ
แกชอบดนตรีไทยด้วยเหรอ
แต่น่าเสียดายนะครับ
ว่ามันเชยนะ
ที่เพื่อนของเธอกลับมองว่าดนตรีไทยมันเชย ไม่เท่เหมือนคนดีดกีตาร์ใช่ไหมล่ะครับ นี่แหละครับ
ยายครับยายครับ
คือสาเหตุที่ทำให้ผมไม่อยากเล่นดนตรีไทย แล้วหันมาเล่นกีตาร์แทน เพราะว่า
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ดนตรีไทยมันเชย และที่สำคัญเนี่ย เหมือนว่าเจ้าหญิงรักแรกพบของผมเนี่ย เขาไม่ได้ชอบ ผมเลยต้องรีบไปฝึกกีตาร์ เผื่อเธอจะหันมามองผมบ้างครับ แต่เรื่องมันยังไม่จบนะครับ ผมได้บอกกับพ่อว่า ผมไม่อยากเล่นดนตรีไทย แล้วก็ไม่อยากไปแสดงในงานนั้นด้วย เพราะผมอายที่จะเจอกับเธอคนนั้น แต่ในระหว่างที่ผมกำลังซ้อมกีตาร์อยู่นั้น
เฮ้ยต้น เดี๋ยวนี้มึงไม่เล่นดนตรีไทยเฉยๆของมึงแล้วเหรอวะ
มึงเลิกพูดถึงดนตรีไทยสักทีดีวะ
เฮ้ย ไอ้ต้น
สุดท้ายผมก็ต้องกลับมาเล่นดนตรีไทยเหมือนเดิม ไม่ใช่กีตาร์ไม่ดีนะครับ แต่ดนตรีไทยเนี่ย มันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผมไปแล้ว มันตัดไม่ขาดหรอกครับ
พ่อครับ ผมขอกลับมาเล่นดนตรีไทยเหมือนเดิมได้ไหมครับ
ได้สิ ดนตรีไทยมันคือรากเหง้าวัฒนธรรมของไทย และพ่อก็เชื่อว่าต้นเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ต้นทำได้อยู่แล้วล่ะ ลองดู
ครับพ่อ
อีกไม่กี่วันจะต้องไปแสดงงานเปิดชุมชน เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชม งานนี้สำคัญมากครับ เพราะจะทำให้นักท่องเที่ยวให้ความสนใจกับชุมชนมากขึ้น และชุมชนของเราจะไม่เงียบเหงาอีกด้วยครับ และในวันงาน ผมก็ได้แสดงดนตรีไทยอย่างมีความสุข และที่สำคัญผมก็หวังว่า เจ้าหญิงรักแรกพบของผมเนี่ย จะรักดนตรีไทยเหมือนกับผมด้วยครับ หลังจากวันนั้น มีคนสนใจมาติดต่อขอเรียนดนตรีไทยกับผมอย่างมากมาย และอีกอย่าง ทำให้ชุมชนหัวตะเข้ของผม กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง
น้องมีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
ในคลิปวิดีโอนี้ใช่พี่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
หนูปลื้มพี่มานานแล้วค่ะ สนใจเล่นดนตรีไทยอะค่ะ
น้องอยากเรียนดนตรีไทยจริงๆเหรอครับ
จริงค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่สอนให้
ขอบคุณค่ะ
ไป ตีตามให้นะครับ
ดนตรีไทย คือรากเหง้าของคนไทย เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อใคร แค่ทำตามเสียงหัวใจ ของเราก็พอ